สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ วิธีลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทเยียวยาพิษโควิด -19 เปิดขั้นตอนเตรียมความพร้อมลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสำหรับแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 เป็นเวลา 3 เดือน เดือนละ 5,000 บาท จากกรณีที่รัฐบาลแถลงมาตรการเยียวยาช่วยเหลือเพื่อเป็นการชดเชยรายได้ แก่แรงงานลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 หลังมีการสั่งปิดสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยงในการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนาโดยจะมีการสนับสนุนเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2563 ทางรัฐบาลได้มีการจัดทำเว็บไซต์ให้เข้าตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อลงทะเบียนแสดงความจำนงในการรับเงินช่วยเหลือมาตรการดังกล่าว ทั้งนี้หลักเกณฑ์และขั้นตอนในการลงทะเบียนมีรายละเอียดดังนี้ 1. เข้าลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com คาดว่าเว็บไซต์จะแล้วเสร็จในวันที่ 28 มีนาคมนี้ หรือติดตามประกาศจากทางการในลำดับต่อไป 2. เตรียมหลักฐานสำหรับลงทะเบียนได้แก่หมายเลขบัตรประชาชน ข้อมูลบริษัทนายจ้างข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนและข้อมูลบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคาร 3. เงินเยียวยาจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารภายใน 5 วัน หลังการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามการลงทะเบียนดังกล่าวจำกัดสิทธิ์เพียง 3 ล้านรายเท่านั้น โดยผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้ต้องเป็นลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม แต่ในส่วนของผู้ที่อยู่ในประกันสังคมจะสามารถเพิ่มสิทธิ์กรณีว่างงาน 50% ของค่าจ้าง โดยกรณีนายจ้างไม่ให้ทำงาน รับเงินไม่เกิน 180 วัน และกรณีรัฐสั่งหยุดรับเงินไม่เกิน 90 วัน โดยธนาคารกรุงไทยจะเป็นผู้รับลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการ บอกเล่าความ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ